ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าสุดทึ่งจริงๆครับ AI ของ Google ที่ชื่อว่า NotebookLM นั้นนะครับสามารถสรุปพวกไฟล์งานวิจัยของเรานะครับที่เป็น PDF หรือเอกสารต่างๆนะครับสรุปออกมาเป็นไฟล์ Podcast ให้เราฟังแบบสบายๆได้เลยครับตัวอย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองเปิดไฟล์ที่เขาสรุปออกมาให้นะครับตัวอย่างเช่นตัวนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องคุณภาพอากาศในเมืองอู่ฮั่นประเทศจีนกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นประเด็นที่ซับซ้อนเหมือนกันนะ แต่เรามีงานวิจัยหลายชิ้น
เห็นไหมครับ อาจารย์พรีวิวเมื่อสักครู่นะครับ ไฟล์ PODCast ที่เราสร้างนั้นนะครับเขาจะไปอ่านเอกสารวิจัยของเรา หรือเอกสารต่างๆก็ได้ที่เราทำการส่งไปให้เขาสรุปเป็นไฟล์ PODCast นะครับแล้วก็จะทำเป็นบทสนทนาของคนสองคนครับผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยถามตอบกันแล้วก็สรุปเกี่ยวกับงานวิจัยหรือเอกสารต่างๆที่เราต้องการออกมาเป็นไฟล์เสียงแบบนี้เลยและเราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับน่าทึ่งมากๆครับเขาทำได้อย่างเนียนมากแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโทนเสียงจังหวะการพูดต่างๆมันนุ่มและน่าฟังไปหมดเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวในวิดีโอคลิปนี้เราจะมาดูนะครับว่าไฟล์ PODCast เนี่ย มันมีวิธีการสร้างยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับที่เราจะรับชมนะครับอาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ความรู้ดีๆนี้กับท่านอื่นด้วยครับขอบพระคุณมากเลยอ๋อและขอบคุณสมาชิกทุกคนนะครับที่สมัครเป็นสมาชิกของช่อง IT around U ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ โอเคครับก็ต้องบอกว่าเราก็จะเริ่มจากการที่ เราจะเปิดเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ของ ตัว NotebookLM นะครับ .google นะอย่าลืมล็อกอิน Google Account ฟรีของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับอันนี้เป็น service ฟรีนะครับ โอเคครับพิมพ์ notebooklm.google เมื่อเราพิมพ์แล้วนะครับเดี๋ยวจะโชว์ดูนิดนึงนะครับ ถ้าใครกลัวจะพิมพ์ไม่ถูกก็พิมพ์เว็บไซต์ตามนี้เลยนะครับ notebooklm.google ครับ หลังจากที่เราพิมพ์แล้วนะครับก็จะปรากฏหน้าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับเราก็ทำการเข้ามา ก็กดที่ปุ่มลองใช้ NotebookLM เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับหน้าจอของพวกเราอาจจะมีความแตกต่างจากอาจารย์นิดนึงนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าก่อนหน้านี้พวกเราเคยสร้างหรือว่าสรุปงานอะไรต่างๆไว้ไหมถ้าเราไม่เคยสร้างตรงนี้ก็จะว่างไว้เลยนะครับปุ่มที่สำคัญคือปุ่มตรงนี้ครับปุ่มที่ชื่อว่าสร้างใหม่นะครับเราจะกดปุ่มนี้เข้ามานะครับ หลังจากที่เรากดปุ่มสร้างใหม่แล้วนะครับ ตัว NotebookLM นะครับจะให้เราไปทำการทำไมครับ อัปโหลดไฟล์เอกสารที่เราต้องการสรุปหรือต้องการทำเป็นไฟล์ PODCast ขึ้นมานะครับ ในเคสนี้นะครับ อาจารย์จะลองโยนงานวิจัย 3 ชิ้นตรงนี้ขึ้นไปนะ ซึ่งจะเป็นงานวิจัยเกี่ยวข้องกับฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดขึ้นที่เมืองอู่ฮั่นครับ ที่อาจารย์รวบรวมมา แล้วก็ทำการเตรียมเป็นงานวิจัยในอนาคตนะครับ อาจารย์อยากให้เขาสรุปมานะครับ เอกสารทั้งหมดงานวิจัยตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะครับ อารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นบทความวิจัยเกี่ยวกับฝุ่น PM 2.5 ที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน เป็นบทความภาษาอังกฤษทั้ง 3 ชิ้นเลยนะครับเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะคลิกไฟล์ทั้งหมดที่เราต้องการนะครับ ลากมาวางในพื้นที่อัปโหลดแหล่งข้อมูล นะครับ หลังจากที่เรากดปุ่มอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เรารอสักครู่หนึ่งนะถ้าอัปโหลดสำเร็จมันก็จะเป็นตัวไอคอน โชว์ไฟล์ทั้ง 3 ไฟล์ แล้วก็ที่สำคัญคือทุก paper ก็พร้อมที่จะนำไปสรุปเป็น ไฟล์ PODCast ครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะโชว์เพียงแค่เรื่องเดียวนะครับ เรื่องของการทำไฟล์ PODCast สรุปเป็นไฟล์เสียงออกมาให้เลยนะครับ วิธีการก็แสนง่ายครับ ให้เราทำการชำเลืองมาที่ด้านขวานะครับ เราจะเจอเมนูในส่วนของการสนทนาแบบเจาะลึกครับ ผู้จัดเป็น 2 คนนะครับนะแล้วตอนนี้ต้องบอกว่ามันสุดว้าวครับ ก็คือสามารถสรุปเป็นข้อมูลภาษาไทยเสียงไทยให้เราแบบสุดยอดมากนะครับ วิธีการครับเราเพียงแค่กดปุ่มสร้างตรงนี้นะ จากนั้นครับตัว NotebookLM เนี่ยเขาก็จะไปอ่านงานวิจัยทางด้านซ้ายมือนะครับ มันอาจจะมี 3 เรื่อง หรือมี 10 เรื่อง หรือมีกี่เรื่องก็ได้นะครับ สามารถโยนขึ้นไปได้สูงสุดก็คือ 50 เรื่องเลย หรือว่า 50 แหล่งข้อมูลนะครับ ใครอยากโยนเรื่องอื่นๆ ก็สามารถกดปุ่มเพิ่มตรงนี้เข้าไปได้เลยครับ เพื่ออัปโหลดเอกสารในชุดอื่นๆไปนะครับ ถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับ เราก็รออย่างเดียวเลยครับ รอจนกว่าไฟล์ เสียง PODCast จะถูกสรุปแล้วก็สร้างขึ้นมาตรงนี้นะครับ โอเคครับถามอาจารย์นะ มันเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับไอตัว NotebookLM เนี่ยเขาไม่ได้เก่งเพียงแค่การสร้างไฟล์ PODCast นะครับเขายังเก่งในเรื่องของการทำงานอย่างอื่นด้วยสรุปข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำการสร้างเป็น mind map ด้วย เดี๋ยวในโอกาสต่อไปนะครับ อาจารย์จะทำคลิปโชว์ให้กับทุกๆคน เห็นว่าเครื่องมือนี้มันเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆ ในการสรุปข้อมูลหรือว่าการทำเอกสารหรือว่าสรุปข้อมูลงานวิจัยนะครับ วันนี้จะสรุปเป็นไฟล์ PODCast ให้ดูนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตตัดฉากมาเลยแล้วกันนะครับ อันนี้อาจารย์เคยทำมาละทีหนึ่งนะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือเขาก็จะขึ้นเป็นเหมือนเป็นตัว player ขึ้นมาให้เรานะครับ เราสามารถกดปุ่ม play เพื่อฟังสรุปงานวิจัย 3 ชิ้นนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดู sample นิดหนึ่งนะครับ
อากาศในเมืองอู่ฮั่นประเทศจีนกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นประเด็นที่ซับซ้อนเหมือนกันนะ แต่เรามีงานวิจัยหลายชิ้นเลยค่ะ เกี่ยวกับ PM 2.5 ในช่วงไม่กี่ปีมานี้
ใช่ครับ
เป้าหมายเราก็คืออยากจะสกัดเอาข้อมูลสำคัญสำคัญออกมาให้เข้าใจง่ายๆหน่อย ทั้งเรื่องรูปแบบฝุ่น ผลต่อสุขภาพ แล้วก็ปัจจัยอื่นๆ อย่างอากาศ พื้นที่สีเขียวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
มันช่างน่าทึ่งมากครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เราจะทำงานอะไร เราจะสรุปงานวิจัย หรือจะฟังบทสรุปของงานวิจัย กี่ชิ้น ตอนนี้มันเป็นเรื่องง่ายแล้วนะครับนะโอเคครับ เมื่อเราได้ไฟล์ PODCast แล้วนะครับ เราอยากเปิดฟังก็เปิดฟังได้เลยนะ หรือบางท่านบอกว่าอยากที่จะดาวน์โหลดลงมากดจุด 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ เขาก็จะดาวน์โหลดไฟล์มาให้เราเป็นไฟล์ .wave นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ประมาณของอาจารย์นะครับ ประมาณ 19 เมก ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ แล้วก็มีอีกปุ่มหนึ่งครับ เราต้องการแชร์ไฟล์เสียงนี้ไปให้เพื่อน อาจารย์หรือทุกคนที่เป็นกลุ่มนักวิจัย หรือใครต้องการฟังผลลัพธ์จากการสรุปตรงนี้นะครับ เราสามารถกดปุ่มแชร์ตรงนี้ แล้วก็เข้าถึงแบบสาธารณะเปิดนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ทำการคัดลอกลิงก์สำหรับแชร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปเปิดดูนะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีอีก Account หนึ่งเราเปิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ อาจารย์จะลองเปิด วางลิงก์ลงไป นะครับ เมื่อเราแชร์ให้เพื่อนนะครับ ลิงก์นั้นเพื่อนเอามาเปิดปุ๊บก็จะปรากฏหน้าจอแบบนี้นะครับ มีสิทธิ์ฟังได้อย่างเดียวเลยนะครับ ก็กดฟังแบบนี้ได้
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องคุณภาพอากาศในเมืองอู่ฮั่นประเทศจีนกันนะคะ
ว้าวมากครับ ว้าวมากๆเลยนะครับนะ ไปลองใช้ดูแล้วมีความคิดเห็นยังไง เจอปัญหาอะไรต่างๆ มาเล่าให้อาจารย์ฟังบ้างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องรายเดือนไว้ด้วยนะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ อาจารย์จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ